สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเกาะติดปฏิทินการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี 2566 กันนะคะ หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ปี 2566 นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม พอ 21 มีนาคม กกต. ก็ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็กำหนดออกมาเรียบร้อยว่า จะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ในส่วนความเกี่ยวข้องในประเด็นอื่นๆ มีรายละเอียดพันนี้ค่ะ วันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน เป็นวันลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในเขต นอกเขตเลือกตั้ง รวมถึงการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรด้วยค่ะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 เมษายน เป็นวันรับสมัครเลือกตั้ง รับสมัครคนที่อีไปรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะ พอถึง 4 ถึง 7 เมษายนก็เป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อค่ะ วันที่ 3 พฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายในการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ 7 ถึง 13 และ 15 ถึง 21 พฤษภาคม เป็นวันแจ้งเหตุที่สำหรับคนซึ่งไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ก็ไปแจ้งซะว่าท่านมีเหตุผลอะไรนะคะ พอวันที่ 7 พฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตเลือกตั้ง และเป็นวันลงคะแนนที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ คนทุพพลภาพ และก็ผู้สูงอายุค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ สำหรับเราๆ ท่านๆ ทั่วไป ที่อยู่ ณ ที่ทำการ ที่อยู่ในเขตที่เรามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงไปเป็นผู้แทนในการพัฒนาประเทศชาติกันนะคะ